Moves.
การเคลื่อนที่
For teaching purposes and for clarity, we divide moves into three categories.
เพื่อจุด ประสงค์ที่เด่นชัดในการสอน เราจะแบ่งการเคลื่อนที่ออกเป็น3ลักษณะ
1. Changes of direction.
1. การเปลี่ยนทิศทาง
2.
2.
Fakes and feints.
การหลอกแล้วพาบอลไป
3.
และ 3.
Stops and starts.
การหยุดแล้วไปต่อ
1. Changes of direction.
1. การเปลี่ยนทิศทาง
Number 1.
แบบฝึกที่ 1
The outside cut.
การสับขาด้วยข้างเท้าด้านนอก
Don't overrun the ball, but reach and save ground.
แต่อย่าให้บอลลอยขึ้นมาจาก พื้น งอเข่าเล็กน้อย แล้วตัดบอลเฉียงด้วยข้อเท้า
Bend the knee slightly and cut with the ankle.
ซึ่งการฝึก เบสิกการตัดบอลในลักษณะนี้
Number 2.
แบบฝึกที่ 2
The inside cut.
การสับขาด้วยข้างเท้าด้านใน
Again,
ทำเหมือนเดิม
reach and cut with the ankle.
คือเข้าหาและตัดบอลด้วยข้อเท้า รับและส่งจังหวะ
One touch.
เดียวให้รวดเร็วใน
Early passing and receiving on the run.
ขณะที่วิ่งอยู่
Number 3.
แบบฝึกที่ 3
The twist off.
การหมุนตัวกลับ
One touch.
จังหวะเดียว การยืดหยุ่นที่ดี ของข้อเท้า
Good ankle flexibility. Number 4.
แบบฝึกที่ 4 จำกัดการเข้าประกบ
Limited pressure. One touch inside and outside cuts.
ไขว้บอลด้วยข้างเท้า ด้านในและด้านนอกด้วยจังหวะเดียว
Good technique, enabling the player to shield the ball each time from his teammate.
เทคนิคที่ ดี จะ ทำให้ผู้เล่นสามารถ ใช้ตัวบังบอลที่ได้รับมาจากเพื่อนร่วมทีมในแต่ละครั้งได้
Number 5.
แบบฝึกที่ 5
This is a variation,
นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เป็นการฝึกอีกรูปแบบ
developing twist off and shielding skills.
หนึ่งที่จะช่วยพัฒนาการเอี้ยวตัวและการบังบอล
Number 6.
แบบฝึกที่ 6
The inside and outside cuts so common in the game combine in this exercise.
การไขว้ บอลด้วยข้างเท้าด้าน ในและข้างเท้าด้าน นอก ถือเป็นสิ่งธรรมดา ที่สามารถเกิดขึ้นในเกมที่เชื่อมโยงกับการฝึกแบบนี้
Number 7.
แบบฝึกที่ 7
The hook turn change of direction.
การดึงบอลกลับเพื่อเปลี่ยนทิศทาง
Another move to shield the ball.
เป็นอีก ตัวอย่างหนึ่งของการเคลื่อนที่บังบอล
2. Fakes and feints.
การหลอกแล้วพาบอลไป
Number 1. The step over.
แบบที่ 1
Step over the ball as if to go in that direction,
Step over เป็นการ ก้าวเท้าไปที่
then push with the outside of the step over foot and accelerate away.
บอลเหมือนจะ พาบอลไปทางนั้น แต่แตะออกด้วยข้างเท้าด้านนอกของเท้าข้างที่ก้าวออกไปแล้วบิด
Number 2.
แบบที่ 2 The Scissor
The scissors. Step round the ball as if to take with the outside of that foot,
ก้าว เท้า อ้อมบอลเหมือน จะพาบอลไปด้วยข้างเท้าด้านนอก ของเท้าข้างนั้น
but take the ball in the opposite direction with the outside of the second foot.
แต่ให้ดึงบอลเข้ามาอีกทางด้วยข้างเท้าด้านนอกของเท้าที่ 2
Double step over.
The double step over
Step over the ball as if to strike with the instep,
ก้าวเท้า หาบอลเหมือนจะยิงด้วยหลังเท้า
then step around with the same foot as if to take with the outside of that foot,
จากนั้นให้ก้าว อ้อมบอลด้วยข้างเท้าข้าง เดียวกัน เหมือนกับ จะแตะบอลด้วย
but take in the opposite direction with the outside of the standing foot.
ด้านนอกของ เท้าข้างนั้นแต่ให้ดึงบอลเข้ามาอีกทางด้วยข้างเท้าด้านนอกของขาหลัก
Number 4.
แบบที่ 4 The side step
The side step. Step to one side behind the ball as if to take the ball with the outside of the foot,
ก้าวเท้าออก ไปด้านข้าง โดยให้อยู่ ข้างหลังบอลเหมือนกับจะแตะบอลด้วยข้าง เท้าด้านนอก
but quickly take in the opposite direction with the outside of the second foot.
แต่ให้ดึงบอลมา อีกทางอย่าง รวดเร็ว ด้วยข้างเท้าด้านนอกของเท้าข้างที่2
Number 5.
แบบที่ 5 The double side step
The double side step. Fake behind the ball as if to take with the outside of both feet
หลอกบังบอลเหมือนจะ ดึงบอลด้วยข้างเท้าด้านนอก ของเท้าทั้งสองข้าง
before taking the ball with the first foot and accelerating away.
ก่อนที่จะแตะบอล ด้วยข้างแรกและสปีด แบบที่ 6 The drag push
Number 6. The drag push. Drag the ball inside with the inside of one foot,
ลากบอล เข้า ใน ด้วยข้างเท้าด้าน นอก ของเท้าข้างหนึ่ง
then push in the opposite direction with the outside of the same foot and accelerate.
จากนั้นให้แตะบอลไปอีกข้าง ด้วยข้างเท้าด้าน
Number 7.
แบบที่ 7 The reverse side drag
The reverse side drag. Drag the ball inside with the inside of one foot,
ลากบอลเข้า ในด้วยข้างเท้าด้านในของ เท้าข้างหนึ่ง
fake to push the ball in the opposite direction with the outside of the same foot,
หลอกจะแตะ บอลไปอีกทาง ด้วยข้างเท้าด้านนอก ของเท้าข้างเดียวกัน
but take the ball in its original direction
แต่ให้ดึงบอลกลับมาใน
with the outside of the second foot.
ทิศทางเดิม ด้วยข้างเท้าด้านนอกของเท้าข้างที่สอง
8.
แบบที่
The drag scissors.
8 The drag scissors
Drag the ball inside with the inside of one foot,
ลากบอลเข้าในด้วยข้างเท้าด้านใน ของเท้าข้างหนึ่ง
then step around the ball with that foot
จากนั้น ก้าวอ้อม บอลด้วยข้างเท้าข้างเดียวกัน
and push in the direction it's moving with the outside of the second foot and accelerate away.
แล้วแตะบอลไปในทิศทาง ที่มันกำลังจะเคลื่อนที่ ด้วยข้างเท้าด้านนอกของเท้าที่สองแล้วเร่งสปีดหนีไป
Number 9.
แบบที่ 9 The Hop
The hop. Hop on the standing leg.
กระโดดด้วยขาหลักหมุนเข่าอีกข้างหนึ่ง
Turn the other knee in towards the ball as if to take in that direction, but at the last moment push with the outside of the foot
เข้าหาบอลเหมือนกับจะพา บอลไปทางนั้น แต่ในนาทีสุดท้ายให้แตะบอลไปด้วยข้าง เท้าด้านนอก
and accelerate in the opposite direction.
และเร่งสปี ดหนีไปอีกทางหนึ่ง แบบ ที่ 10 The Shimmy
Number 10. The shimmy. Lift the heel a couple of inches and turn the knee in towards the ball as if to take in that direction, then quickly sweep with the other foot in the opposite direction.
ยกส้นเท้าขึ้นเล็กน้อย และ หมุนเข่าเข้าหา บอลเหมือนกับจะพา บอลไปทางนั้น จากนั้น ให้ตวัดบอลอย่าง รวดเร็วด้วยเท้า อีกข้างไปอีกทางหนึ่ง
3.
และ 3 การหยุดแล้วไปต่อ
Stops and starts. No pressure.
การเคลื่อนที่แบบไม่มีความกดดัน
Fakes and feints are learned step by step without pressure.
แบบฝึกการโยกหลบ แบบที่ 1 ไม่มีการประกบ
The coach creates a simple step-by-step picture of how the move might look
การหลอกและ การโยกหลบจะถูกเรียนรู้ไปทีละขั้น โดยปราศจากการประกบ
and works with the young player to demonstrate the idea.
ให้โค้ช วาดรูปในแต่ละขั้นตอนว่าการเคลื่อนไหวนั้นๆจะมีลักษณะอย่างไร และคอยสอนอย่างใกล้ชิดเพื่อจะได้คอยแสดงให้ดูว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
Another limited pressure practice.
แบบฝึกการโยกหลบแบบที่ 2
A race to the cones marking a target
เป็นการ ฝึกอีกอย่าง ที่มีการเข้าประกบอย่าง
15 to 18 yards apart.
จำกัด การวิ่งแข่งไปที่หลักซึ่งวางไว้เพื่อเป็นเป้าหมายโดยจะอยู่ไกลออกไปประมาณ
The attacker uses his fake and feint moves to try to beat the defender to one of the cone goals.
15-18 หลา ให้ฝ่ายรุก ใช้การหลอกและการโยกหลบเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายก่อนคู่ต่อสู้
The defender can't come over the imaginary line between them to tackle for the ball,
ฝ่ายรับไม่ สามารถก้าวข้ามเส้นที่สมมุติขึ้น มาระหว่างทั้งสองฝ่าย เพื่อเข้าปะทะแย่งบอลได้
and the attacker finally makes it.
และใน ที่สุดฝ่ายรุกก็จะทำสำเร็จ
Full pressure.
แบบฝึกแบบที่ 3 การเข้าประกบแบบเต็มที่
1v1 in the center circle
เป็นการ เล่นแบบ 1 ต่อ
with two small goals in the perimeter.
1 ในวงกลมตรงกลาง โดยจะมีประตูขนาดเล็ก2ประตูตั้งอยู่ที่เส้นรอบวง
Attackers can use any of their changes of direction,
ฝ่ายบุกสามารถใช้ได้ทั้งการเปลี่ยนทิศทาง
fake or feint, or stop and start moves to beat the opponent and score by dribbling the ball through either of the small goals.
การหลอกและการโยก หลบ หรือการจะหยุด จังหวะหนึ่ง แล้วค่อยไปต่อ เพื่อที่จะยิงประตู โดยการเลี้ยงผ่านประตูขนาดเล็กประตูใดประตูหนึ่ง
The idea is to build confidence by giving them a task that's not too difficult.
แนวคิดของการ ฝึกในลักษณะ นี้ก็คือ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้เล่น โดยการมอบหมายภารกิจซึ่งไม่ได้ยากเกินไปสำหรับพวกเขา
At the same time, they're learning the moves that work best for them.
ในขณะ เดียวกับที่ ให้พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการเคลื่อนที่แบบใดให้ผลดีกับพวกเขามากที่สุด
These 1v1 contests are excellent technique and conditioning practices and a staple of our program.
การแข่งขันแบบ 1 ต่อ 1 ถือเป็นการฝึกเทคนิค และการ ปรับตัวที่ดีมาก ตลอดจนยังเป็นแก่นของโปรแกรมการฝึกของเราอีกด้วย
Many of these young players are highly accomplished already and take great pleasure in using their skills. Fakes and feints,
การหลอก การโยกหลบ
stops and starts,
การข้ามบอล การกระชากหนี
changes of direction.
การเปลี่ยนทิศทาง
They're using them all.
จะถูกนำมาใช้ในแบบฝึก แบบฝึกแบบที่ 4
The older boys in a 20 by 45 yard area with cones for targets at the end.
เด็กชายที่มีอายุมากขึ้นมาหน่อย ในพื้นที่ขนาด 20 คูณ 45 หลา
The attacker must get within 3 yards of the cones to score.
โดยมีกรวยวางเอาไว้ เป็นเป้าหมาย ที่ปลายสนาม
He can change direction as often as necessary to lose the defender.
ฝ่ายที่รุกจะ ต้องเข้าไปภายใน ระยะ 3 หลาของหลักที่ตั้งเอาไว้เพื่อยิงประตู
This is an exercise to practice and develop moves under pressure,
ผู้เล่น สามารถเปลี่ยนทาง ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ในการที่ จะสละหลุดจาก
but the players are also instructed to be as direct as possible when they can,
กองหลัง ฝ่ายรับสามารถแย่ง บอลเอามายิงเอง ได้
and they readily comply. Skills like this under pressure provide some of the most memorable moments in the game.
นี่เป็น แบบฝึก ที่ใช้ เพื่อฝึกฝนและ พัฒนาการเคลื่อนที่ภายใต้การถูกประกบ แบบฝึกแบบ ที่ 5 การฝึกแบบที่มีการเข้าประกบจำกัดในวงกลมตรงกลาง
Limited pressure practice in the center circle, 20 yards diameter.
ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 หลา ผู้เล่น 3 คน เคลื่อนที่ 3 จังหวะ
Three players make three moves of their choice, then pass to a perimeter player
โดย จะใช้การเคลื่อนที่ แบบใดก็ได้ตามแต่ที่จะเลือก
and take his place.
The movement and traffic in the circle creates some pressure, forcing players to look up and be aware of what's going on around them.
จากนั้นให้ส่งบอล ต่อให้กับผู้เล่นที่ยืนล้อมวง อยู่ที่เส้น รอบวง และวิ่งเข้าไปยืนแทนที่เขา การเคลื่อนไหวของแต่ละคนในวงกลมจะสร้างความกดดันขึ้นมาบีบให้ผู้เล่นต้องเงยหน้ามอง และคอยสังเกตตลอดว่า
They're learning just how much time and space they need to make their moves successfully.
มีอะไร เกิดขึ้นรอบตัวของพวกเขาบ้าง พวกเขากำลังเรียนรู้ว่าพวกเขาจำเป็นต้องใช้เวลาและพื้นที่
Perimeter players are asked to make a strong entrance into the game
มากน้อยแค่ไหน เพื่อที่จะ ขยับหลอกให้สำเร็จ
and to make their moves in speed.
โดยที่ ไม่ล้มเหลวบ่อยครั้งเกินไป แบบฝึกแบบที่
Pressure again.
6 เป็นการเข้าประกบอย่างจำกัดอีกครั้งหนึ่ง
A 15 by 15 yard square.
พื้นที่ สี่เหลี่ยมขนาด 15 คูณ 15 หลา โดยมีโค้ช ยืนอยู่ตรงกลาง
The coach in the middle is a passive defender,
ทำหน้าที่เป็นกองหลัง
giving players confidence to use their moves unchallenged.
แต่ไม่ต้องทำอะไร นอกจากยืน อยู่เฉยๆ เป็นการให้ความมั่นใจกับผู้เล่นว่าจะสามารถใช้วิธีการเคลื่อนที่ที่พวกเขาได้เรียนรู้มาโดยไม่มีการเสียบอลให้กับกองหลังที่จะคอยเข้ามาปะทะแย่งบอล เป็นการให้โอกาสแก่พวกเขาตั้งสมาธิอยู่แค่กับการเคลื่อนที่จนกว่ามันจะกลายเป็นธรรมชาติที่สองของพวกเขา
Full pressure now.
แบบฝึกแบบที่ 7 คราวนี้
A 20 by 20 yard grid.
ให้มีการเข้ากดดันอย่างเต็มที่
It's a simple practice.
กรอบขนาด 20 คูณ
The aim is to get over the end line with the ball under control.
20 หลาเป็นการ ฝึกที่เรียบง่าย โดยมีจุดมุ่งหมายคือไปให้ ถึงสุดเส้น
The defender passes to the attacker on the opposite end line
พร้อมกับ control บอล ไปด้วย ฝ่ายรับผ่านบอล ให้ฝ่ายรุกบนสุด
and comes out to defend his line.
เส้นแนวด้านตรงข้าม จากนั้นให้วิ่ง
We're looking for attackers to get to the line as quickly as possible.
ออกมาป้องกัน สิ่งที่เรามองหาก็คือผู้เล่นตัวรุกที่สามารถไปถึงสุดเส้นให้
Defenders
เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
to delay and contain.
ผู้เล่นฝ่ายรับสามารถถ่วงเวลาหรือขวางไม่ให้ผู้เล่นฝ่ายรุกผ่านไปได้
並んで待ってる人、並んで待ってる人、もうちょっと後ろに下がって、もっと下がって、もうちょっと。
With the older boys.
แบบฝึกแบบที่ 8 ใช้อุปกรณ์เดียวกัน
Still full pressure 1v1.
แต่คราวนี้ใช้ผู้เล่นที่เป็นเด็กผู้ชายที่
The same 20-yard line to aim for.
โตขึ้นมาอีกหน่อย ยังคงเข้ากดดันแบบเต็มที่1 ต่อ 1 การฝึกแบบนี้ใช้เส้น 20 หลาเป็นเป้า
They get points for each successful effort.
หมาย โดยพวกเขาจะได้คะแนนจาก
But now there's a time pressure
การทำสำเร็จในแต่ละ ครั้ง
where the coach can disallow goals
แต่ในตอน นี้จะมีความกดดันในเรื่องของเวลา
if he feels the attackers have dallied too long or if defenders have successfully delayed them,
ซึ่งโค้ชสามารถจะไม่ให้ ประตูได้ ถ้าเขารู้สึกว่า ผู้เล่นใช้เวลามากเกินไป
just as happens in games.
หรือ ฝ่ายที่เป็นกองหลังสามารถถ่วง
So attackers tend to waste no time.
เวลาได้สำเร็จ ซึ่งการฝึกนี้ก็จะเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันจริง ดังนั้นฝ่ายที่รุกจะต้องพยายามไม่ให้เสียเวลาเปล่า แบบฝึกแบบที่ 9 การเข้ากดดันแบบเต็มที่
Full pressure 1v1 in a 20 by 25 yard area with two small goals at the end of the grid.
แบบ 1 ต่อ 1 ในพื้นที่ ขนาด 20 คูณ 25 หลา โดยมีประตูขนาดเล็ก2ประตูตั้งอยู่ที่ปลายขอบสนาม
The idea is to score by dribbling the ball through either goal.
แนวคิด ของการฝึกนี้ก็ คือ ทำ ประตู โดยการเลี้ยงบอลผ่านประตูใดประตูหนึ่งไป
This develops direct attacking.
นี่เป็นการพัฒนาให้ผู้เล่นลากเลี้ยงบอลได้อย่างดุดัน
Players who are strong on the ball and can beat defenses with individual skills.
และจะทำให้เขา สามารถซึมซับเอา ทักษะเฉพาะตัวเข้าไปได้
If a defender wins the ball, he can take it through and score.
ผู้เล่น ประเภทนี้แหละ ที่จะสร้างความอันตรายในกรอบเขตโทษให้กับคู่แข่งได้ แบบฝึกแบบที่ 10 เล่นเกมกดดันอย่างเต็มที่
1v1 full pressure, a 20 by 30 yard grid
1 ต่อ 1 พื้นที่ขนาด 20 คูณ 30 หลา
and two small goals.
และประตูขนาดเล็ก 2 ประตู
Players must learn to play on both flanks.
ในการฝึก วิธีนี้ ฝ่ายรุกจะต้องผ่านบอลออกข้างให้กับโค้ชทำชิ่ง 1-2 ไปตามเส้นข้างสนาม
In this practice, the attacker passes laterally to the coach for a 1-2 pass down the sideline,
โดยมีกองหลัง คอยเข้าประกบ ติด และเตรียมจะ สกัดอยู่ทางด้านหลัง
with the defender challenging from behind. The sideline limits them and adds pressure.
เมื่อมี การเปลี่ยนตำแหน่ง โค้ชก็จะเปลี่ยนแปลงทักษะที่ต้องการให้ผู้เล่นใช้ทำชิ่ง 1-2 กับโค้ช
By changing position, the coach changes the demands on the player's skills.
แต่คราว นี้ฝ่ายรุก จะต้อง รับบอล และหมุนตัวหลบกองหลังที่เข้ามาบีบ
A 1-2 pass with the coach, and the attacker now has to receive and turn as the defender presses.
ซึ่งในช่วงเวลา นี้พวกเขาจะต้องเพิ่มจังหวะหลอกและการโยก หลบเข้ามา ในการรับบอลของพวกเขาด้วย
They are now adding fakes and body feints to the receiving,
เช่นเดียว กับที่ จะต้องหาทางฝ่าทะลุ ออกไปให้ได้
as well as fighting their way through. These are the most common moves in the game,
การหยุด และไปต่อนี่คือพื้น ฐานการเคลื่อนที่ใน
usually done at speed, with a variety of inside and outside of the foot cuts and twist-offs.
สนาม ต้องอาศัยความเร็ว ในการใช้ข้างเท้าด้านนอกและด้านในแล้วพลิกบอลออกไป